สัญญาราชสุดของเสด็จพ่อภพ,พิราณีพชรผู้มาเลวดีกลับมาสู่อ้อมอ,อกของกระหม่อมสัญญาแล้วพระเจ้าค่ะไม่ได้โก้น่าไม่ตายเลยเนี่ยโอย้ไม่ได้แต่งกับน,น้องแดนเลยโว้ยไม่ได้เป็นแต่น้องเขยทองหย่อนเลูเว้ยมันเป็นทองหยิบไปเลยวะฮะแต่ไม่ไย่<ม>างนัะเด็กตายแล้วโอ้โหสู้หรอใจเย็นๆใจ ขอเดชชอฝ่าบาบามาเช่นไรวันเดียวนี้มีระเสขอเข้าเฝ้าพระยค่ะเชิญระเสขนมเปได้เชิญมาเองพระเจ้ค่ะเจ้าขคเชิญมาอย่างนั้นเลยพระเจ้าค่ะวนเรหรือเปล่ารัเดิน้อกรเข้างสงจมาดี้หานดี๋วไปคิดย่งพวกเราอ่ะ ฉันมีแต่คนไม่ถึงฟ้าจังไม่เว้นนา เสียงคือสมหวังกันแล้วได้เข้าพิธีอภิเษกน้อง็เกิดเป็นราชาถึงตอเเดจพ่อเป็นต้นไปเดชพ่อมาดูความร่วงงานนุกมากมายตอนรับแขกบ้านกเมองไม่ดีห่ย

ถอตัวแต่ผูดเดียวคงไม่เกิดได้เลยเรื่องสักนิดหือใครเธอคงเรื่อยไป 아이제 도발해놨다 이야 รู้นักบอาฟักอะไรมาข้าคือคนคอดีกับต,ตาอีกตาไม่ถึงจหที่ทอาทวาแอบแนเีก็ต้ง,ตงการจะร้องใจจ้นเจ้าจะมีใจสตรอง่อสนพยาย ดีใจดืดียี่ยกับนายติตงตาใจผู้ประเสริฐึกค้คารูวกู้าดีใจรักที่กับนายต้งตาค่ย่ข้าวีรเรีจะข่าสตรีนัน